เป็นกันเป็นกันเป็นกัน It's how it was born กัน It's how it was me again. It's how it was ฮักเป็นกัน It's how it was me กันแต่ไป It's how it was born กัน It's how it was me กันไป It's how it was born เป็นใจเป็นใจเป็นใจ It's how it was me
แม่เป็นเพลงโปรดของเราด้วยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะแม่ตอนนี้เป็นกระแสดังมากๆเลย
เพลงอะไรนะเมื่อกี้นี้
ใส่ว่าสีบอทิมกัน
ที่บ่ทิมกั น
ทำเพลงใหม่ด้วย
ใส่ว่าสิมีกันและกัน
กันและกัน
เจอเลยไหมหล่อด้วยนะ
รอแล้วจ้า
คุณนิค นิโคลัสพลุกค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
Good
นิโคลัสเบ
ะ
morning
ลูกเป็นชาวฝรั่งเศส Bonjour
ครับ ใช่ Bonjour,
Bonjour.
je m'appelle Nicolas et j'ai 21 ans.
อ่า
เป็นไงซึมเลย
นิก เรียกว่านิโคนิโค
Nicole,
นิโคล
นิโค
Nicole ใช่
นามสกุลเพโล
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ Nicole
เออนิโคก็
นิโคนิโค
ใช่ใช่
พอไม่เป็นไร
เขารู้ชื่อพิธีกรทุกคนนะฮะ
อ่า
เหรอ
Name
แจ็ค
yeah
อ่า
อันนี้ก่อน
วูดี้
วูดี้
yeah
อันเนี้ย
เมีย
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 ชื่อเมียผมบอก
เมีย
แกไปสอนเขาเหรอ
ผมสอนเขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกชื่อวูดดี้แจ็คแล้วก็เมีย
นี่
เมีย
เดี๋ยวให้ 2,000 นะน่ารักไอเด็กดีเด็กดีเนี่ย
โอเค
นี่เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยก็คือมาอยู่ที่นี่ประมาณ
ค่ะ
5 เดือนด้วยกัน So do you study here or
ใช่ผมเรียนภาษาไทยที่เมืองไทยมา4-5 เดือน
4-5 เดือน
ใช่
อ่า
ผมเรียนภาษาไทยที่ MTL ที่ใกล้ พระรามเก้า
อ๋
พระรามเก้า
พระรามเก้า
อ
ใช่ใช่
อยากมาอยากไหม
ตอนนี้ผมเขียนแล้วก็อ่านผมเรียนอ่านใช่ใช่อยาก
นี่ 4 เดือนนี่
เขียนได้
ใช่ใช่
ได้ขนาดนี้นี่
อ่านได้แล้วก็พูด
เป๊ะเนี่ย 4
สุดยอดเลยนะ
ได้เยอะ
เดือนโอ้โห
สี่นี่เขา4
เลิศมาก
เดือนนี่เขาได้ขนาดนี้แจ็คนี่เรียนภาษาอังกฤษมา 20 ปียังพูดไม่ได้เลย
อย่าว่าแต่แจ็ คเลยค่ะใจเย็น
A little bit a little bit
อะไรนะ
อย่าว่าแต่ แจ็คเลย
a little bit ครับ ผม
a little bit
ใช่
นะเนี่ยอยู่
นี่ จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะก็พอเราดูนะคือคลิปของเขาเนี่ย20 วัน2 ล้าน2 ล้านวิว
ๆครับ
ซึ่งทำให้เราศึกษาเลยว่าชีวิตของชาวฝรั่งเศสนะคะคุณผู้ชมคือ
คือ
การพอเติบโตเป็นอายุสัก20เนี่ยจะต้องออกเดินทางหาประสบการณ์ต่างประเทศใช่ไหมเป็นวัฒนธรรมของชาวฝรั่งเศส
ใช่ travel travel
travel นะ
travel
ชอบแบบเดี๋ยว
ใช่
แล้วมีประเทศให้ไปตั้งเยอะแยะแต่มาประเทศไทยทำไมมาประเทศไทย
อืม
ฟังเขาใช่ไหม
I know.
Why did you choose Thailand?
What
โอ้
yeah
เพราะว่า พี่กอนมัมของผมบอกผม
ปีก่อนแม่ของเขาบอกเขา
นิโค
อืม
นิโคคุณตังมาที่เมืองไทยแล้วก็
อ๋อแม่บอก
แม่บอกให้มาเมืองไทย
since my mom came here
แม่เคยมานี่
Her life change so
ชีวิตเขาเปลี่ยนไป
ผมอยากเห็นเมืองไทย
เหรอ
and แล้วก็ผมอยู่เมืองไทยมา5 เดือน
You like Thailand เอฟอะ
My life change
ชอบเพราะอะไร
แจ็ค
my
ชอบเพราะอะไรอ่ะแบบ
ถามว่า
ทำไมชอบ
ทำไมถึงชอบไทยแลนด์
ผมชอบ คนผมชอบคนไทยแล้วก็
คน อุ้ย
อ๋อ
คนใจ
คนไทยมี respect polite
อืม
ยิ้ม
Smile อ๋อยิ้ม
and ผมชอบนี่ แล้วก็ผมอาหารไทย
อ่านไทย
และชอบผู้หญิงไทยด้วย
ใช่ผมชอบ อ๋อที่เมืองไทยมีผู้หญิงคนไทยสวย
อ่
อ๋อเหรอ
สวยมาก
า
แล้วก็ผู้ชายสวยมาก
ผู้ชายก็สวยโอ้ที่บ้านเราสวยบางทีผู้ชายสวยกว่าผู้หญิงอีกผู้ชายสวยเกินเดี๋ยวนี้
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
และมีแฟนเป็นคนไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่
มีด้วย
มีแล้วเหรอ
ดีมาด้วยแฟนมาด้วยวันนี้แฟนมา
เธอเป็นไทย
แฟนชื่ออะไร
I know
แฟนชื่ออะไร
แฟน
จ่า
จ่า
จ๋า
ใช่
จ๋า
แฟนเป็นจ่าเหรอแฟนเป็นตำรวจ
ใช่
ไม่ชื่อจ๋าจ้ะจ๋า
จ๋าจ๋าไม่ได้จ๋า
จ่าจ่า
ไม่เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าทำไมถึงชอบ
นึกว่าแฟนเป็นจ่า
ทำคลิปร้องเพลงและโดยเฉพาะเนี่ยเพลงลูกทุ่งเลยชอบเพลงลูกทุ่งอย่างเดียว
ใช่ใช่เวลา ผมออกแล้วก็คุณเห็น
โอ้ดูแต่งตัวเขาสิ
ลูกทุ่ง
ครับ
ไทย music
Yeah
คุณอยากเห็นคุณอยากยิ้ม
อื
yeah
ม
คุณอยาก dance
อ๋อ
แล้วก็ผมชอบ feeling good.
อื ม
I love when you feeling good.
อ
คืออะไรฮะ
ืม
ใช่
เขาชอบของเขาแหละ
เออ
ก็ไม่ต้องไปแปลมากหรอก
แล้วมันดูสนุกนะทำไมถึง
เออ
Why do you dress as a guy and a girl at the same time?
อื ม
You know, why do you dress as a guy and a girl? ชอบแต่งผู้ชายและผู้หญิงใช่ไหมทำไม
ดูการ
Oh
เพราะอะไรเป็นไอเดียของใคร
เต้น
โอเคเพราะว่า นิกกี้นิกกี้ช่วยอะไรผู้หญิง
Yes
อืม
เธอเป็น crazy
อ้าวผู้หญิงที่
อ๋อเป็น
crazy 50% crazy
บ้า
เออ
แล้วก็นิโคผม
เออ
เงียบสงบกว่า
เป็นนิโค ใช่ 50%ปกติ50% crazy
อ๋อคนบ้าครึ่งเนาะ
ใช่ใช่และ
มันเป็นเหมือนคือเหมือนลูกครึ่งนะครึ่งหนึ่งเนี่ยเพี้ยน
อืม อืม
บ้าหลุดโลกสนุกสนานครึกครื้นอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะนิ่งเงียบสงบนั่น
อ่า
สุขุมลุ่มลึก
ก็คือ ดังนั้นทุกเพลงจะเป็นอย่างนี้
ใช่
อืม
จะเป็นครึ่งครึ่ง
มีสองคนนะมีสองคน
ใช่ใช่สองคน
แล้ว
สองบุคลิก
ตอนนี้มีกี่เพลงแล้วที่ร้องก็คือขอใจเธอแลกเบอร์โทรแล้วก็ใส่วอซิว่าทิมกันเพลงต่อไปนี่จะร้องเพลงอะไรครับ
ใช่
What's the next song that you're going to be covering?
Thank you thank you
อ๋อโอเค <laughs> ที่รักที่รักเธอ
ที่รักเธอ
ที่รักเธอใช่
ที่รักเธอเหรอ
ใช่
ได้ยังร้องได้ยังตอนนี้ได้ไหม
อันนี้
ของเอกสุรเชษฐ์
เอาเอกสุรเชษฐ์
เอ
แต่บอกนิดนึงว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนี่ยมียอดคน
เดี๋ยวค่อยรอดูคลิป
อันนี้
ดู
นี่
สูงถึง2 ล้านกว่าครั้ง
เยี่ยม
แค่ 20 วันใน Facebook นะฮะ เดี๋ยวเราให้เขาโชว์สดๆหน่อยดีกว่า
อ๋อ
จริง
ดีไหม
ดีดีเลยพี่
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรโชว์สดๆเลยดีกว่าไหมอ่ะ Can you perform for us right now?
ใช่ใช่
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ผมใช่อังกฤษใช่
หญิงลีหญิงลีหญิง
ใช่ใช่
นี่โอเค
ลี
ใช่
ซองซอง
คุณเล่นดนตรี now ตอนนี้
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลย
yes
โอเคโอเค ถ้าคุณอยากคุณสามารถ รัง
ร้องตามได้
ร้องด้วยร้องตาม
โอเคโอเค
ครับผม
ถ้าเรา อยากดู
Sing along, sing along.
สิ
โอเค
ร้องสิจะร้อง
โอเคโอเค
ถ้าเราอยากให้เราร้องตามถ้าเราไม่อยากให้เรานั่งเฉยๆ
เราอยาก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 
น่ารัก
โอ้
อ๋อโอเค
อ๋อเสียงไม่มี
อ๋อ
โอเคโอเค
อ๋อ
เป็นมุกเป็นมุก
เป็นไงตลกไหม ยุ่งละอาชีพพวกเรายุ่งแล้วเว้ย
เละแล้วหล่อด้วยตลกด้วยโถ
เอ อเป็นนายแบบแล้วนะตอนเนี้ย
โอเค let's go Betu injara
อ๋
อ๋อกีตาร์เสียงไม่ออก
อ่ะ
อ
อ๋อ
ไม่ได้หยอดเหรียญ
โอเค
เอาละสิ
กว้างไว้พับกว้างไว้เพราะว่าเขาจะเล่นมุกอีก
โอเคตอนนี้ไม่เป็นไรตอนนี้โอเค
เออ
ready Betu injara inchera sai bebe bebe hairo Tebun injara inchen chai bokwa ตามคำรักเข้าสู่บริการรักฝากหัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ตัวอาคำจะได้กินลักษายยอมฉันรู้ใจรู้วันนี้แค่เล็ก เห็นได้
เห็น
เออ
ฝากไว้อาจจะนะตัวอาจจะนะเล็ก
เบอร์โทร
โต
เหมือนวิญญาณ
โอเคครับ
อืม
เจสันมราสเข้าสิง
หล่อด้วยอ่ะ
นะแล้วก็ร้องเพลงของหญิงลี
สอนคำไทยเขาอีกคำดีกว่า
คำว่าอะไร
ตื่นมาคุย ได้ไหมตื่นมาคุยรายการเอาเต็มเต็มเลยไม่เตรียมด้วยเอา
ตื่นมาคุย บอกเขาซิว่านี่คือชื่อรายการ
ตื่นมาคุย
เธอมา
ของ
นี่คือ
คุย
เรา
รายการตื่นมาคุย
อันนี้อะไร
ตื่นมาคุย
Say the name of the show.
ตื่นมา คุย
Can you say the name of the show? ตื่นมาคุย
โอ้เธอมาคุย
เออ
ใช่
ฝรั่งพูด
อีกครั้งหนึ่งตื่นมาคุย
เธอมาคุย
เออ
มาคุย
เออเยี่ยมเยี่ยม
ตื่นมาคุยตอนเช้าตื่นมาคุยตอนเช้า
เธอมาคุยตอนเช้า
โอ้เก่งเก่ง
เออ
ตื่นมาคุยตอนเย็น
เก่ง
เธอมาคุยตอนเย็น
เออ
คุณ
อะไร
ก่อนจะหลับก็คุยอีกสักทีไหม
ก่อนนอนก็คุย
ก่อนนอน
ก่อนนอนก็คุย
ก่อนนอนคุย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอเค เอาล่ะเรามาพูดถึง
เอาล่ะ
โอเค
การ
รายการเราตื่นอย่างเดียว
โอเคโอเคตอนนี้
อะไรอะไรอะไร
ตอนนี้
อะไรครับ
ตอนนี้ Je m'appelle Nicolas. Ok.
อะไรนะ
Je m'appelle
Je m'appelle Nicolas
Nicolas.
เชื่อม
et j'aime
เชื่อม
เซมือ
j'aime
เซมือ
เชื่อม
j'aime
J'aime
เชื่อม
la soupe.
แล้วซึบ
ซุป อะไรของเขา
<laughs> Je m'appelle Nicolas et j'aime la soupe.
เนี่ย
Je m'appelle Nicolas et j'aime la soupe.
ละ
Oh, so cute.
คุณ
แปลว่าอะไร
<laughs>
เขาสอนเราพูดคำไม่ดี
แปลว่าอะไร
ภาษาบ้านเขาหรือเปล่า
Just for la.
ไม่เป็นไรเอาคืนไงเอาคืน
ไม่ได้พูดเล่น
เอาคืนเอาคืน
ตอนนี้ต้องบอกว่านิโคลนี่เป็นนายแบบแล้วนะครับ
ค่ะ
นายแบบมืออาชีพเลยด้วยซ้ำ
อืม
You are now a model. You model
อ๋อ
ใช่ไหม
เขินเขินเขิน
ตอนนี้
เออเขินว่ะ
ตอนนี้
โอ้โห
เกาหู
ผมทำงานเหมือนกัน
อะไรคะ
ฟรีแลนซ์
อ๋อทำงาน
ฟรีแลนซ์ใช่
ครับ
ด้วย
ถ่ายแบบให้กับอะไร ถ่ายอะไร ถ่ายแบบให้กับอะไร What do you present? What do you model?
นี่ไงนี่ไง
What products do you model for? Clothing lines or
Oh อันนี้ผมทำนี่กับแฟนของผม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
The girl who is on me
คนสูงคนสูง
ใช่แล้วก็
นะครับ
just for have a good photo
ถ่ายแบบ
and ใช่แต่ตอนนี้ใช่ผมทำงาน
อ๋อทำงาน
ทำงาน
ทำงาน
like a
ไม่อยากเป็นนายแบบด้วยหรือเป็นนายแบบได้ใช่ไหมฮะ
freelance
If someone is interested in hiring you as a model, would you be okay?
ใช่
Yes or no?
Why not?
Why not? แปลว่าโอ เค
Why not?
นี่ดูสิดูสิอู้หล่อจัง
นะฮะ เท่เท่มาก เดี๋ยวเข้าไปดู Instagram แล้วคุณไปหาเขาเองแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
อืม
ใช่นายบอกหน่อย
Nico LC
ใช่
นะฮะ nico.lc แล้วก็ยังมี Facebook Nico LC และ YouTube Nico LC มีคนดูวิดีโอของเขาเป็นล้านแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
มีแฟนๆส่ง SMS มาด้วยว่านิโก้นี่เก่งมาก
พูดไทย
พูดไทยได้
พูดไทย
ได้เยอะ
เยอะ
ได้ชัดด้วย
มาก
มาก
นะครับ นี่
ยังมีเพลงอื่นๆที่ cover มาหลายเพลงเลยใช่ไหม
เยอะ
ลูกอมอายคันหูก็เคย cover
โอ้ขันหูได้ด้วย
คันหูจะน่ากลัวขนาดไหนในเวอร์ชั่นของนิโก้
คันหูจะร้องได้ไหมคันหู
การโฮมตัวนี้
ได้ไหม
โอ
ยาก้เหรอ
ไม่รู้
ลูกอมเลยลูกอม
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม We want to know what it sounds like.
Okay, you start and I
Okay.
คันหู
ได้
โอเค
She'll start. She'll start.
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> Too difficult.
ค
อ๋อยากไปเหรอ
ไม่อ่ะยังไม่ไม่
ันหูเอา สายฝรั่งอะ
อ่ะ
คันหู
ไม่รู้เป็นอะไ
ไม่รู้เป็น
โอ้โห
ร
เอาสำลีมาผ่านก็ไม่หาย
I saw it It's too
เออ
คันชี
คันที่
คัน
เออ
อยู่ตรงไหน
อยู่
เออ
จะเป็นไป
อ๋อ
เออ
อาคารทั้งวัน
แต่งเนื้อใหม่
คันหู
นี่มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้เป็นอะไร
ไปไป
เอาสำลีมาผ่านก็ไม่หาย
นี่มา
คันที่มันเจ็บอยู่ข้างในต้องกลัวอะไรนะ
พอ
Good very good
Ah!
ไปอัดคลิปกันเลยไปสองคนไปอัดคลิปด้วยกันเลยไป
นี่นะครับ
เพลงต่อไปที่เขาจะทำก็คือเพลงมหาลัยวัวชนของวงพัทลุงนะ
นะครับ
ต้องไปติดตาม
ไปติดตามได้ใน
อ๋อ
หูนางชอบเพลงท้องถิ่นนะ
Facebook นะ
ใช่ใช่นางน่ารักมากครับผมอ่ะ
อ่ะตกลงฮะเราจะเรียกว่านิโคลัสหรือนิโคลหรือนิโคลัสหรือนิโคล
นิโค
What do you want people to call you?
Nico?
Nico.
นิโก้นิ
นิโค
Nico?
โก้ LC
นิโคนิโคนิโคนะ
ใช่
นิโก้
กันนะฮะ Merci ขอบคุณมากนะฮะที่มา
Merci. ใช
เม
่
ร่วมรายการกับเรา
สซี่เมสซี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในเช้าวันนี้นะครับ
เมสซี่
นิโคนิโค
what
สเอ่อ
yes
สบายดีไหม
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด